สวัสดีครับ พี่น้องปองป่าย เอฟ ซี ช่องเสี่ยบอยหมูสดครับผม วันนี้พามาเที่ยวมาดูมาชมอาสกายวอล์กจุดเช็คอินแห่งใหม่ของอำเภอเชียงคานครับผมวันนี้ก็ได้พาครอบครัวมาเที่ยวพาน้อง iPhone โฟกัสนะครับ มาดูสกายวอล์กนะครับเนาะโอ้โห สูงมากๆครับ เอฟ ซี เหมือนกับตึก สามสิบ ชั้นเลย อันนี้น้อง iPhone น้องโฟกัสครับไม่กลัวเลยครับ น้องโฟกัสนี่เดินออกหน้าพ่อเลยวันนี้ <laughs> ผมนี่กลัวครับ เอฟ ซี มองลงไปข้างล่างเนี่ยโอ้สูงมากๆครับ แต่ว่าน้องโฟกัสนี่ไม่กลัวเลย เดินอยู่ สามสี่ รอบวนไปวนมาอยู่เนี่ย แต่ว่าผมเนี่ยเดินได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ ไม่กล้ามองลงไปข้างล่างนะครับ ได้แต่มานั่งแล้วก็ถ่ายบินโดรนนะครับภาพบรรยากาศมุมสูงนี่แหละให้ เอฟ ซี ดู แต่ว่าอย่างน้อยๆก็ครั้งหนึ่งได้มาเที่ยวอยู่ตรงนี้ แต่ว่าแม่บ้านผมก็ไม่กล้าเดิน ไปเหมือนกันนะครับ ว่าเดี๋ยวผมก็จะได้ถ่ายบรรยากาศมุมสูงให้ เอฟ ซี ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นจุด ถ่ายภาพนะครับสกายวอล์คอำเภอเชียงคานครับผมข้างหลังก็จะเป็น พระพุทธรูปองค์ใหญ่เนาะที่ตั้งอยู่บน จุดยอดนะครับ ยอดภูเขาสูงเลยครับอยู่ตรงนี้นะเราต้องจอดรถไว้ข้างล่าง แล้วก็นั่งรถ สองแถวขึ้นมาข้างบนค่าบริการก็ท่านละหกสิบบาทนะครับผู้สูงอายุแล้วก็ อยู่ประมาณสี่สิบบาทนะครับที่ขึ้นขับรถสองแถวขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้ก็เป็นน้อง iPhone Focus นะครับมา ยืนอยู่บนสกายวอล์กแล้วมองดูนู่นฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็เป็น ฝั่งสปปลาวนะครับซึ่งมีแม่น้ำโขงครับกั้นระหว่างกลางไว้นะครับ ดูบรรยากาศมุมสูงตอนนี้เสียวมากๆนะครับ เอฟ ซี ขนาดผมถ่ายนั่งบินโดรนอยู่ผมยังไม่กล้า อ่าทีแรกว่าจะเอาไปยืนอยู่ตรงนี้แหละแล้วจะบินโดรนแล้วก็จะถ่ายวนรอบตัวเองแต่ก็คิดไปคิดมาผมวินครับ เอฟ ซี <laughs> ไม่กล้าไปนี่นี่ครับก็ได้แต่นั่งถ่ายภาพบรรยากาศมุมสูง เอฟ ซี ดูแต่ว่าตอนนี้อยู่เชียงคานอ่ะตอนนี้ถนนคนเดินอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวนถ่ายภาพบรรยากาศมุมสูงให้ เอฟ ซี ดูความสวยสดงดงามความอลังการครับผม นี่สวยมากๆครับถ้ามีโอกาสก็เชิญชวนแวะมาเที่ยวได้นะครับที่อำเภอเชียงคาน นะครับจังหวัดเลยนะครับ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ตั้งอยู่บนยอดเขาเลยครับตอนนี้นะ สูงนะครับ เอฟ ซี แต่ว่า อยากเดินลงไปนะครับอยากเดินวนลงไปอยู่ที่สกายวอล์กแต่ <laughs> เสียวเสียวเสียวไอ้มีแต่ลูกลูกสาวครับน้องน้องโฟกัสอยู่ไม่กลัวเลยครับเดินอยู่สามสี่รอบวนไปวนมาอยู่นี่นะ แต่ผมก็ได้แต่นั่งถ่ายภาพบรรยากาศมุมสูงนี่แหละให้ เอฟ ซี ดู นะครับถ้ามีโอกาสก็แวะมาเที่ยวได้นะครับจุดเช็คอินสกายวอล์คอำเภอเชียงคานนะครับจากบ้านมาก็สามร้อยกิโลนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ขับรถ วน มาหนองคายแล้วก็เลาะน้ำโขงมาจนมาถึงอำเภอเชียงคานนี่แหละครับ นี่ครับภาพบรรยากาศมุมสูงครับ เอฟ ซี มองดู สูงอยู่นะครับ เอฟ ซี เขาบอกว่าสูงเท่ากับตึกสามสิบชั้นไอ้ตัวนี้นะ นี่ก็เป็น น้องโฟกัสเนี่ยครับกำลังเดินมาเนี่ยนี่อยู่สามสี่รอบบอกว่าให้พ่อถ่ายถ่ายภาพให้หน่อยนี่นะครับ นี่ก็เดินวนเนี่ยน้องโฟกัสแต่ไม่กลัวนะครับเด็กๆนี่ชอบ นี่ไหมน้องโฟกัสวิ่งเล่นเหมือนกับชิวๆเลยครับ เอฟ ซี <laughs> ผมเลยไม่กล้านะครับเดี๋ยวเดินอย่างนี้เห็นไหมแต่น้องโฟกัสเนี่ยเดินเดินแบบชิวๆเลยวิ่งเล่นโอ้สนุกสนานอ่าเด็กๆเนาะแต่ว่าผู้ใหญ่นี่ ไม่แนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่อ่ากลัวความสูงเหมือนกันกับผมนี่แหละอ่าเสียวครับ เอฟ ซี อ่ะนี่ครับก็เก็บภาพบรรยากาศอ่ามาฝาก เอฟ ซี นะครับวันนี้ก็พาครอบครัวมาเที่ยวอ่าก่อนที่จะเปิดเทอมครับผมโอเคครับสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันใหม่บ๊ายบายปุ๊บปุ๊บ